Yeah. Sometimes I get so mad, there's no controlling me. My thoughts get so bad, I'm like, I might grab a bat, I don't know. My wrath, my blood boils over like.
สวัสดีครับ ก็มาพบกันอีกแล้วนะครับกับ WB สามสิบหก garage แน่นอนครับ รถไม่ดี รถไม่สวยคุณภาพต่ำแต่เราไม่มีแน่นอนนะครับ วันนี้ผมมาพบกับของ rare ขอเน้นเลยนะครับว่าของ rare นะครับ ใช้คำนี้เลยค่ะว่าหาครึ่งโลกก็ไม่เจอครับ เดี๋ยวมาเจอกันที่นี่ครับ WB สามสิบหก garage กับเจ้า ดับเบิลยู สองศูนย์สี่ นะครับ เอ้ย ดับเบิลยู สองศูนย์สี่ แล้วแล้วยังไงนะครับ คันนี้พิเศษตรงที่ว่าเป็นเครื่องยนต์ดีเซล สำคัญไปกว่านั้นคือผมบอกเลยว่าในตลาดยังไงก็ไม่มีสภาพแบบนี้นะครับ ไมล์เพียง ห้าหมื่น เจ้าของมือเดียวครับ มาดูสภาพกันเลยครับ เดี๋ยวไปที่ด้านในก่อนเลยครับ เดี๋ยวดูเลขไมล์กันก่อนนะครับอ่าเลขไมล์แท้ๆนะครับ ห้าหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อย นะครับ สภาพภายในกิ๊บๆกันเลยนะครับพี่ดุ๊กช่วยถ่ายเข้าไปซูมเข้าไปด้านในได้เลยนะครับ รถคันนี้มี Memory Seat มาจากโรงงานนะครับ ภายในเป็นสีครีม สีเบจตามนี้นะครับ เกียร์เป็นเกียร์เจ็ด speed แล้วนะครับ เพราะเป็นตัว facelift เรียบร้อยนะครับ สังเกตความใหม่ไม่ใหม่นะครับ เจ้าของใช้งานเนี่ยครับ พลาสติกตรง scuff plate เนี่ยยังไม่เคยแกะเลย ตรงนี้ไม่ใช่รอยอะไรนะครับ เป็นพลาสติกนะครับที่เคลือบอยู่นะครับ เขายังไม่แกะเลยครับ ใช้งานนะครับ สภาพเบาะหลังครับ เบาะหลังเนี่ยแทบไม่มีคนใช้เลยครับ เพราะว่าปกติอ่ะผู้หญิงเขาเป็นคนใช้นะครับ ดูสภาพดูนะครับ หารถสภาพสวยอยู่ ผมบอกเลยว่าคันนี้ไม่ควรพลาดนะครับ มีการทำแล้วก็สภาพภายนอกนะครับ ดูสภาพภายนอกกันนะครับ ตัวนี้เนี่ยครับ เจ้าของเดิมไปเปลี่ยนเป็นชุดแต่ง เอ เอ็ม จี มานะครับ ก็ดูจากท่อนะครับ เป็นท่อขนาด เอ เอ็ม จี ให้ดูภายนอกสปอร์ตขึ้นนะครับ มีสปอยเลอร์มาให้เป็น Kevlar นะครับ ได้แม็ก แม็กขอบ สิบแปด นิ้วนะครับ ของ เอ เอ็ม จี เอาของตัว เอ เอ็ม จี Sport Plus มาใส่นะครับ ยางดอกเต็มใช้งานได้อยู่นะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องกันครับ ก่อนที่ไปที่ห้องเครื่องครับ มาดูด้านหน้านิดนึงครับ ด้านหน้าเนี่ยมาพร้อมกับ part เอ เอ็ม จี นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครชอบความสปอร์ตรถคันนี้ทำมาให้แล้วนะครับ หลังคามีการ wrap สีดำมาให้นะครับ อันนี้ถ้าไม่ชอบหรือยังไงเราสามารถลอกออกให้ได้นะครับ กระจังหน้าก็เป็นแบบ เอ เอ็ม จี นะครับ โอเคนะครับ กระโปรงหน้าถอดออกมาก็ตามสภาพเลยครับ ขาวๆน็อตเดิมครับ จากโรงงานไม่มีการขยับใดๆทั้งสิ้นนะครับ แก้มเดิมจากโรงงานนะครับ ไล่มาเลยครับพี่นุกไล่มาเลยครับ มอกยังอยู่ครบนะครับ สติกเกอร์ทุกอย่างอยู่ครบหมดนะครับ สภาพสมบูรณ์มาก ขึ้นไปที่ข้างบนครับ ฝาโปรงสติกเกอร์ทุกอย่างอยู่ครบนะครับ ไอ้ตรงนี้เราสั่งไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเราเบิกใหม่ให้นะครับ เดี๋ยวมาติดตั้งวันจันทร์นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็เดิมจากโรงงานนะครับ ฝั่งซ้าย สังเกตดีๆนะครับ เครื่องยนต์ไม่มีการสั่นอะไรทั้งนั้นนะครับ นิ่งมากนะครับ เพราะฉะนั้นสภาพของตัวแท่นเกียร์แท่นเครื่องเนี่ยอยู่ในสภาพสมบูรณ์มากนะครับ ทดลองขับแล้วเนี่ยแน่นกริบนะครับ อ่า ก็รถคันนี้ต้องบอกงี้ครับว่าเป็นรถที่พร้อมใช้งานจริง ๆนะครับ สภาพสวยอย่างที่ผมบอกครับ หาครึ่งโลกก็ไม่เจอครับ ไมล์ห้าหมื่น เราเสนอขายราคาตามสภาพเลยครับ สภาพนี้ผมเสนอขายเพียงแค่หกแสนสองหมื่นเก้าพันนะครับ ผมบอกเลยว่าถ้าใครหาอยู่กับเครื่องดีเซลตัวนี้กับ ดับเบิลยู สองศูนย์สี่ คันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ สภาพสวยกิ๊บๆครับ ลาก่อนครับ สวัสดีครับ
Yeah. Sometimes I get so mad, there's no controlling me. My thoughts get so bad, I'm like, I might grab a bat, I don't know. My wrath, my blood boils over like, oh God, here goes. I lost all feeling from my head to my toes. You said some shit that I can't let go, so just stay tuned.